สวัสดีครับผมนุ่นหนามนคนแค่แน่ครับผมวันนี้ล้มมาแต่เช้าเลยครับพี่น้องครับผมวันนี้มากับตากำคือเอาครับผมตากำครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตากำครับวันนี้เขามาแลนวาวครับว่าวจุฬานะครับลมมาว่าจะลมเอกอากมานะครับแลนเลยครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวพวกมึงตัวนี้เป็นวาวตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเฮ็ดขึ้นมานะครับหลังจากที่เขาไปซื้อผ้ามาตากวาวนะครับเอามาเมืองครับพี่น้องไว้สวยงามขนาดใดครับ
มื้อนี้วันที่ไหนมื้อนี้
วันที่สามสิบครับ
ใกล้ปีใหม่แล้วครับเนาะ
ครับ
ครับ
กับพี่ไหม
อยากหายหน้าหายตาไปหลายมือเนาะ
บ่มีลมเนาะครับ
บ่มีลม
<laughs> บ่มีลมได้ไหนตาครับเอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาเมืองวาววาวตัวใหม่นะครับจะขึ้นจะอ่าสวยงามขนาดใดนะพี่น้อง
สิขึ้นนิ้วบ่ขึ้น
จะขึ้นเมื่อคืน
แต่ว่าตัวหนึงปล่อยแล้วครับผม
จวดว่า จวดว่านะครับตัวนี้
จวดบ่จวด
<laughs> ลองมึง
ขึ้นก็จวดบ่ขึ้นก็จวด ลองเบิ่ง
<laughs> ครับผมเอาเดี๋ยวมึงพี่น้องครับผม
ยังว่ารอตลาดอยู่บ่ทันเห็นมาอยู่จ้ะ
<laughs> รถตลาดตลาดไปเฮ็ดเวียกเสาตะเสาอยู่นะครับผมติดตามพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับตัวไม้นะครับสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับเนาะ เออปลายแดงนะครับผมนี่ครับโอ้ยอย่าขึ้นแล้วอย่าขึ้นแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวตามนะพี่น้องไปขึ้นขึ้นก่อนนะนะ เอาเดี๋ยวครับจะขึ้นแล้วไปแล้วพี่น้องจวด พี่น้องลมพายุแตกครับพี่น้อง ลมพายุแตกครับ โอ้พี่น้อง จวดจวดจวด โอ้พี่น้องขึ้นย่างดีเลยครับนิ่งครั้งแรกครับผมเนี่ย ว้าวแต่ว่าลมนี่แห้งขนาด อุ้ย นิ่งมาครับว้ายลงแล้ว โอ้ลมลมลมแห้งลมแห้ง โอ้แต่ว่าผ่าคือเป็นจืดๆพี่น้องซื้อผ่ามาไหมครับ ครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง สองตัวเลยครับมือนี้ครับสองตัวเลยครับ ตัวหนึ่งปลายแดงยังปลายแดงปีกแดงตัวหนึ่งปลายแดงปีกแดงหางแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้พี่น้องที่ร้องเมื่อกี้ครับ อุ้ยจวดขนาดพี่น้อง แลนวายแลนวาวส่งท้ายปีครับ เดี๋ยวผมไปยุทธนาดีกว่าครับพี่น้อง พี่น้องครับบุ้ย ล้มกันโชคนะพี่น้อง แต่ว่าถือว่าขึ้นเที่ยงครับ ผ่าจะเป็นยืดๆจังน้อยนะพี่น้องเด้อ ตัวนิ่งขนาด ว้าว ลมแรง ผ่าเป็นบ่ค่อยตึงพี่น้อง สองตัวนะพี่น้องนี่ นอนทายเหมือนเดิมพี่น้อง นี่ตัวนึงครับนี่ ครับนี่ตัวหนึ่งครับ นี่คือตัวขึ้นไปก้อนนะครับตัว หัวแดงปีกแดงหางแดงครับพี่นี่ นี่ครับคือตัวไม้ นี่คือตัวไม้พี่น้อง ของตาลัดมาทันมานะพี่น้องอันนี้แลนหาตาลัดซะก่อน ถือว่าประสบความสำเร็จครับจวดมาก เอาเดี๋ยวสอบถามตะกำจะเข้าพี่น้อง